อาจารย์นะครับแจ้งให้พี่น้องนะครับเพื่อไล่คนไล่ฐานเฝ้ารอโชคลาภเฝ้ารอความเป็นสิริมงคลนะครับจาก
ไปสามดอก สามดอก
การประมูลสิ่งของ
น้องเอาออกสามดอกโกโก้ปักให้น้องด้วย
นะครับ
ไป
สำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกส่วนทุกฝ่ายที่มีส่วนร่วมด้วยช่วยเหลือนะครับให้การดำเนินงานการจัดกิจกรรมนะครับในภาคกลางคืนได้สำเร็จลงเรียบร้อยนะครับ
เอามาป้าป้าปักให้ หนูสวัสดีอากงด้วยสวัสดีค่ะ ต่อไปโต๊ะอ่านดูโต๊ะที่สาม
วันพรุ่งนี้นะครับ
โต๊ะที่สามตรงนี้เลย
ช่วงความสะดวกเวลาในก็เข้ามาไหว้พระเข้ามากินมาทานอาหารเจกันได้ตามอัธยาศัยนะครับช่วง
มา ธูปสามดอก ไหว้ตรงนี้
ค่ำก็เรียนแจ้งนะครับให้พี่น้องได้ทราบนะครับว่าถ้าพี่น้องจะมาเวียนเทียนนะครับอย่างน้อยที่เต็มถึงพี่น้องก็ขึ้น
หยิบไม้ป้าป้าสามดอกคนละสามดอก
นะครับก็ขึ้นมายังศาลเจ้าหรือว่าในงานนะครับ
มา
เพราะว่า ทุกค่ำคืนนะครับจะเริ่มเดินเวียนเทียนนะครับก็ต้องประมาณ
มาเอาไปต่อไปโต๊ะที่สี่
1:45 นาทีนะครับ 1:45 นาทีหรือว่า50 นาทีนะครับพี่น้องต้องมาก่อนไล่คนไล่ทานมาไม่ทันนะครับก็แจ้งเหมือนกันพอได้ครับพอเราเพื่อนะครับเพื่อเหลืองก้องพ้นฟ้านะครับเมื่อพี่น้องเล่นไม้ว่าแซงเข้ากันตอนพิธีนะครับ
โต๊ะที่สี่ตรงไหนคะ ไปตรงนู้นไป <coughs> เอาไว้เลยธูปสามดอกเหมือนกัน
ก็ มาทันทีเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องกราบขออภัยนะครับพี่น้องไล่คนไล่ทาน
อธิษฐานหรือยังอ่ะ
นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็
เอายืนอธิษฐานนิ่งๆยืนอธิษฐานนิ่งๆ
แขกมาประมาณ10 กว่าคนนะครับก็คืนพรุ่งนี้พี่น้องก็มาให้เร็วสักนิดนะครับ มาเร็วสักนิด
ก็ยืนอธิษฐานนิ่งๆเลยแล้วก็ไปโต๊ะที่สี่ นี่ทุกคนฝนตกหนักมากตอนนี้ นี่นะครับ ไปเลยตรงนั้นเลย ไหว้หน้าโต๊ะไหว้หน้าโต๊ะไม่เข้าไปข้างใน ไหว้เลยอธิษฐานด้วยขอให้น้องเรียนเก่งๆ ที่จริงเราต้องไปไหว้ตรงนู้นด้วยแต่ตอนนี้ฝนตกเราขอปักที่นี่ทั้งหมดเลยแล้วกันนี่นะครับก็จะเป็น นี่หิ้งเจียนะทุกคน ขออนุญาตท่านด้วยนะครับ นี่เจ้าโบ๊ท โอเคทุกคนบ๊ายบาย